มีการ
คนที่เห็นเหตุการณ์บังเอิญไปเจอพอดีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าขอยืนยันว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมหรือการ์ดอาสาของผู้ชุมนุม
อืม อ่านี่
อันนี้มุมหนึ่งนะแต่กี้มุมตำรวจนะอันนี้มุมผู้หญิงที่เขาอยู่ในเหตุการณ์และเขาบังเอิญเจอคนกลุ่มนี้เขาบอกว่ายืนยันว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมหรือการ์ดอาสาของผู้ชุมนุมเนื่องจากว่าลักษณะการแต่งตัวนั้นใส่เสื้อกลาวคล้ายเสื้อช็อปแขนสั้นโดยไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่มีปลอกแขนก่อนที่จะทราบเหตุการณ์ความวุ่นวายและนะฮะผู้หญิงท่านนี้บอกว่าบังเอิญบังเอิญไปเจอกลุ่มคนกลุ่มนี้โดยบังเอิญ
อ่า ครับ อืม
นั่งดื่มสุรากันอยู่ประมาณยี่สิบคน
โอ้
และผู้หญิงคนนี้เขาเดินเข้าไปกดเงินแถวนั้น
ฮะ
นะแล้วทางกลุ่มยี่สิบคนเนี่ยเขาก็เข้ามาขอเบอร์
โอ้
เขาเข้ามาขอเบอร์หลังจากกดเงินเสร็จก็เจอเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยลุกขึ้นมาเลยนะฮะลุกขึ้นมาหลายคนเนี่ยมาขอเบอร์โทรศัพท์ก็เลยถามไปว่าอ้าวอายุเท่าไหร่อ่ะ
ครับ อืม
ทางกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่เขาก่อเหตุบอกว่าสิบเก้าปีนะสุดท้ายเนี่ยทางผู้หญิงคนนี้ก็ให้ไลน์ไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ไลน์ก็กลับมานั่งกันต่อแล้วผู้หญิงก็บอกประมาณสี่สิบนาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปอย่างเหตุการณ์ที่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับหลังเหตุการณ์สงบลงเนี่ยได้กลับมาสำรวจข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก่อนพบว่าหนึ่งในบุคคลที่ก่อเหตุนั้นเป็นคนคนเดียวกับที่เข้ามาขอไลน์
อืม อืม อ๋อ
เป็นหนึ่งในบุคคลที่เข้ามาขอไลน์รวมไปถึงรูปพรรณสันฐานและรูปโปรไฟล์จากไลน์สามารถระบุตัวตนได้อย่างชัดเจน
ครับ อืม
ขอยืนยันว่าไม่ใช่การ์ดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอนเอาละสิ
ครับ อ่านี่
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
ฮะ
ทางตำรวจบอกว่าสองคนเนี่ยที่ยิงกันเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย
อืม
เป็นกลุ่มการ์ดอาสาราษฎรเหมือนกัน
ทะเลาะกันเอง
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่เขาไปเจอบุคคลคนนี้โดยบังเอิญเขายืนยันบอกว่าผู้ชายคนที่ใช้อาวุธปืนยิงเนี่ยไม่ใช่กลุ่มการ์ดอาสาของม็อบราษฎรอย่างแน่นอน
อืม อืม
อ่าและหลักฐานที่มีภาพจากไลน์นะครับภาพจาก Facebook ยืนยันชัดเจนเป็นคนเดียวกับที่ตัวเองเจอแน่นอน
ครับแล้วอย่างหนึ่งคือการ์ดอย่างเมื่อวานนี้นี่นะครับเราลงพื้นที่กันไปสองคนเราก็จะเห็นนะพร้อมๆกันนะครับบอกว่าการ์ดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีปลอกแขน
อ่า อืม ครับ
เมื่อวานนี้มีการ์ดประมาณสักสี่ห้ากลุ่มได้การ์ดเยอะนะฮะแต่ทุกกลุ่มจะมีปลอกแขนฮะ
อืม อืม
การแต่งตัวของการ์ดเนี่ยจะชัดเจน
ครับ
มีปลอกแขนมีหมวกมีเสื้อให้มันชัดเจนแต่
อืมอืม ใช่
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยตอนยิงเนี่ย เสื้อกางเกงขาสั้น
อ่า
ไม่เห็นปลอกแขนด้วยนะ
ไม่มีปลอกแขน
ไม่มีปลอกแขนด้วย
ใช่
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นการ์ดจริงหรือเปล่า